ไอเดียสร้างอาชีพครับ ลงทุนน้อยครับ พี่ครับตอนนี้เขาขายกิโลเท่าไหร่ตามทั่วไปเลยนะ
ตลาดทั่วไป
ทั่วไปเลยคุณดูดิ
กิโลละ500 บาท
โอ้ยกิโล500หรอ
ครับผมนี่ครับกิโลละ500 บาท
แล้วผมเห็นนะที่พี่ทำอ่ะมันใช้ขวดพลาสติกเหรอ
ดูนี่ ใช้ขวดพลาสติก
มัน เกิดเป็นยังไงครับเนี่ยเลี้ยง
พอดีวันนั้นกินน้ำเสร็จแล้วลืม
ฮะ
เอาขวดน้ำวางไว้บนโต๊ะ
กินน้ำเสร็จลืมเอาขวดน้ำตั้งบนโต๊ะ
ใช่
แล้วไงต่อครับ
ไม่เข้าขวดโหลเข้าขวดน้ำ
ไม่ แบบโหลงเงี้ยเนาะคุณมาดูดิแบบนี้ไม่เข้า
ใช่ครับ ครับ ไม่เข้า
แล้วความบังเอิญคือทำมาว่าเอาขวดน้ำมาวางปุ๊บ
เข้าขวดน้ำ
เข้าขวดน้ำเลย
ก็เลยบางอ้อเลย
บางอ้อว่าครับ
ลงทุนน้อยเลย
ไม่ต้องซื้ออ่ะใครเข้ามาหัวใจหนึ่งดวงนะครับให้พี่
วัตถุดิบเรามีเยอะมาก
สมเกียรตินะครับตอนนี้อยู่ที่จังหวัด
ครับผม สุรินทร์ครับผม
ดูจากจังหวัดอะไรบอกเออชื่นที
จังหวัดสุรินทร์อำเภอชุมพลบุรีครับผม
อยู่กับพี่สมเกียรติวันนี้ให้ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงมดแดงได้ไหมครับ
ได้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 
เอาแบบละเอียดละออเลยนะมะ
การที่จะเอามดแดงมาเลี้ยง
ครับผม
ต้องเป็นรังที่มีไข่แล้วมีแม่เป้ง
แม่เป้งแม่เป้งคือยังไงครับ
เป็นไข่แล้วก็อาจจะไม่มีแม่เป้งให้แต่มีไข่ตัวใหญ่ที่เป็นแม่เป้ง
เป็นยังไงครับ
คุณถึงจะต่อยอดมดแดงรังนั้นได้ถ้าคุณเอามาแบบเดียวๆไม่มีไข่เลย เปอร์เซ็นต์ในคุณจะได้มดแดงแบบนั้นทั้งปี
ก็คือเขาจะไม่ออกไข่อย่างเงี้ยเหรอครับอ๋อทำไงต่อ
ไม่เคยไข่ ครับผม
พี่ทำไงต่อเล่าให้ฟัง
เอามาแล้ว
เอามาแล้ว
เอามาแล้วก็วางเลย
วางตรงนี้เลยไหมอันนี้เลย
วางนี้เลย
เอาวาง
เอาลังจริงไหมผมมี
เอาจริงเลยเหรอ
ครับ
เอา
ผมเอามาเมื่อวาน
เอาเหรอ ถึงว่าเมื่อกี้ยืนอย่างเงี้ยเอามาเมื่อวานเนี่ย
นี่
ไอ้เนี่ยพี่สมเกียรติเมื่อกี้ทำอะไรอย่างเงี้ยตะกี้
<laughs> ผมเอามาเมื่อวานครับ
เฮ้ยพี่เอ้ย
โอ้ย เราวางไว้อย่างนี้เลย
โอ้ย เดี๋ยวพี่สมเกียรติ
นี่แหละถึงว่า adventure แบบมันท้าทายมากๆเลี้ยงง่ายครับ
เลี้ยง
แต่เอามามันไม่ได้ง่ายอย่างที่เลี้ยง
ง่าย
ครับผม
ไอตอนเลี้ยงไม่ยาก
เลี้ยงมันไม่ยาก
ตอนเอามา
ตอนเอามามันยากครับ
โห
มันยากตอนนี้ก็ เรามาศึกษาพฤติกรรมของเขาได้พอสมควร
ครับ ครับผม
เพราะว่าถ้าเราไม่รู้จุดนั้นเราก็คงจะเลี้ยงเขายาก
ครับผม
เรา
วันนี้
ต้องเข้าใจเขาก่อน
ได้ดูกันสดๆเลยนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าพี่สมเกียรติมีรังดูด้วยอ่ะเพิ่งไป อุ๊ย
โดนแล้วโดนแล้ว
เอาแล้ว
หล่นไปแล้วหล่นไปแล้ว
เราจะทำโต๊ะไว้ก่อน
อ๋อทำโต๊ะไว้ก่อน
โต๊ะเก่าครับผม
โต๊ะที่มี
โต๊ะเก่าเอางี้ใช้วัสดุเหลือใช้ที่เรามีอยู่
โต๊ะเก่าที่พื้นเขาเสีย
ที่พอวางได้อ่ะแล้วไงต่อครับ
ครับผม ครับ ก็มองเห็นโอกาสที่ว่าเราไม่ต้องทำก็เลย
ไม่ต้องทำโอ้นี่คือไข่อันนี้ที่เขาไปขายกันโอ๊ย
นี่ครับ
มาแยกนี้ก่อนป่ะครับหรือว่าไงเอาเข้ารังยังไงเนี่ย
ก็วันแรกเราจะไว้เฉยๆก่อน
ครับผม
วันแรกไว้เฉยๆก่อน
ครับ
วันที่สองเริ่มแยกละ
ครับผม
วันที่สองเพราะว่า
ครับ
ช่วย
เขาจะตื่นมาก
เขาจะอะไรนะ
เขาจะตื่
ตื่น
นเพราะว่าเวลาวันแรกเขามาเขาไม่คุ้นสถานที่
ครับผม
ถ้าเรามาแยกเลยเขาจะ หนีหาทางหนี
คือเหมือนเราปล่อยไว้งี้ก่อนเลย
ครับปล่อยไว้ก่อนขวดระวางก่อน
ขวดระวางก่อน
คือเราเตรียมโต๊ะทุกอย่างไว้หมด
เตรียมโต๊ะให้เสร็จแบบนี้นะ
ครับ
ครับผม
แล้วก็มาวาง
วาง
ก็คือง่ายๆ ไม่ใช่วันเดียว 2-3 วัน
ต้องทิ้งไปเลย2-3 วัน
ครับ
อ่า
ถ้าเขาออก ก็ 2-3 วันเขาออกถ้าเขาไม่ออกก็ไม่เป็นไร
ถ้าเขาไม่ออกจากรัง
เราค่อยๆแยกรัง
แยกแบบเนี้ย
ครับผม
แล้วไงต่อครับ
แยกรังออกทีนี้ เดี๋ยวเขาก็จะเข้าเอง
ครับผม
ถ้าเขายังไม่เข้าเราค่อยเก็บใบออก
อ๋อ
เก็บใบออกทีนี้แต่ทีนี้
ครับผม
ช่วงเขามีไข่
ครับ
เราเก็บใบเนี่ยเราต้องระวังหน่อยเพราะว่า ไข่เล็กๆอาจจะติดอยู่ที่ใบ
อ๋อทำไปเรื่อยๆคือว่า
ก็วันหลังก็มาเอาแต่แนะนำขอให้ทำช่วงกลางคืน
ทำไมครับ
ก็กลางคืนเขาจะนิ่งหน่อย
นิ่ง
ครับ กลางคืนเขาจะนิ่งหน่อย
หมายความว่าไงคือเรารื้อ ไม่เสร็จ
ครับ
รื้อไม่ต้องเสร็จรื้อไปเรื่อยๆทีละนิด
ไม่ต้องเสร็จก็ได้ครับหรือไปทีละนิดครับ
ทีละนิดให้เขาแบบ
เอาคิดง่ายๆอย่างน้อยๆเขาอยู่บนโต๊ะเราแล้ว
อ่าครับผม
อย่างน้อยๆเขาอยู่บนโต๊ะเราแล้ว
ครับผม
เราไม่ต้องไปรีบร้อนเท่าไหร่
ไม่ต้องรีบร้อน
ครับผม
แล้วหลังจากนั้นเราทำยังไงต่อเขาจะเข้าไปเองเหรอครับ
เขาจะเข้าไปเองเขาจะมีตัวมดแดงเนี่ยมาสำรวจแล้วก็
เขาจะย้ายไข่ไปด้วยไหมครับ
ย้ายไข่ไปเขาจะเข้าไปเอง
อ๋อ ครับผม
เขาจะเข้าไปเองจนเต็ม
ครับ
ทีนี้ก็ เราก็ไปเอารังใหม่มา
ก็คือทำขยะอย่างนี้ไปเรื่อยๆอาหารเอาอาหารก่อนอาหาร
ไปเรื่อยๆอาหารก็ใช้เป็นพวกแมลงครับธรรมชาติของเขากินแมลงครับทุกวันนี้เขาใช้ไฟล่อแมลง
พี่ก็เปิดไฟตรงนี้อย่างเงี้ยเหรอแล้วมันก็
ก็
มาลงตรงนี้เองเหรอหรือไงครับ
เปิดไว้มั่งอันนี้ส่วนหนึ่งเปิดไว้มั่งแต่อีกส่วนหนึ่งเราใช้ไฟ
อ่ะ
ผมใช้ไฟสีม่วงไปล่อแมลง ต่างหากคนอื่นเขาเลี้ยงนี่ที่เขาเลี้ยงตั๊กแตนด้วยเขาอาจจะใช้ตั๊กแตนของเขาที่ถ่ายเลี้ยง
อ๋อ อ๋อ
ไม่เยอะเท่าไหร่
อ่ะ
คือไม่เปลือง
ไม่เปลือง
ครับ ดูว่าพอเราให้เขารู้แต่ถ้าเขากินเสร็จหมดปุ๊บเขาจะเอาเศษลงมาทิ้งข้างล่างพวกเศษอาหารเขาจะออกมาทิ้งเลย2 วัน 3 วันผมจะให้ครั้งหนึ่ง
สองวันที อ๋อ
เรารู้แต่ว่าพอเขาเอาของเก่าออกมาทิ้งเราของใหม่เข้าไป
อ๋อ
เราใช้วิธีการสังเกตทางความคาดหวังครั้งแรกก็คือว่าเลี้ยงไว้กินเอง
เลี้ยงไว้กินเอง
เพราะว่าถ้าเราไปเลี้ยงบนต้นไม้เราไม่รู้ว่าเขาจะไปอยู่ตรงไหน
ตั้งใจว่าเลี้ยงไปกินเอง
ตลาดไม่พอขาย
ตลาดไม่พอขายแล้วตอนนี้ใช่ไหมครับ
ครับผม
ตั้งใจว่าเลี้ยงกินเองแล้วพี่ก็เลยไปเอาลังมาเงี้ยเหรอครับ
เอาลังมา
อ่ะแล้วไงต่อ
เพราะว่า ถ้าไม่ไปเอามาเดี๋ยวพวกจะเอาไปก่อน ก็เลยต้องไปเอามาเลี้ยง
ก็เลยเริ่มต้นจากการ
ครับก็เลยถูกต้องครับ
ที่จะลองทำ แล้วมันขยายมาเรื่อย
หลังจากที่เราเอามาแล้วมีไข่หลายๆคนมาถามซื้อไข่หลังจากที่ผมวางแค่10 ขวด
ๆ10 ขวดเนี่ยพี่ใช้มากี่ลังวางไว้
10 ขวดก็ประมาณ3 ลัง
สามลังวางไว้
ครับ 3 ลัง
แล้วสามลังมันไม่กัดกันเหรอพี่สมเกียรติ
เขามาจากต้นเดียวกันเราเอามาจากต้นไหน
ครับ
ต้องเอาในต้นนั้นมาให้หมด
ฮะ
เพื่อที่จะมาไว้ในโต๊ะตัวเดียว
เพราะว่า
อย่าเอาจากตัวอื่นมาใส่เสี่ยงต่อการกัดกัน
โอ้สมมติอ่ะมันมีต้นมะม่วงอยู่ต้นหนึ่ง
ครับ
พี่ไปเอามาหนึ่งต้น ขนุนต้นหนึ่งมาวางงี้
ไม่เหลือ
ไม่เหลือ
ครับ
มีเคล็ดลับนะอันนี้เรียกเคล็ดลับนะแต่ถ้ามะม่วงต้นมะม่วงมีอยู่3ลัง
ไม่เหลือ ครับ
เอามาได้3ลังเลยเขาจะไม่กัดกัน
เอามาได้ นานเท่าไหร่ก็ไปเอามาได้ อีก1 เดือน2 เดือนไปเอามาได้
ลังขึ้นใหม่ก็ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนตระกูลเอาพูดง่าย
ถิ่นหรือเปล่า ตระกูล
ตระกูลเนี้ย
แต่ถ้าเปลี่ยนต้นปุ๊บวาง
คนละตระกูลมาไม่ได้ตีกัน
โอ้
ตัวแม่เป้งของเขาที่ออกจากไข่เนี่ย
ครับ
ที่ออกจากไข่ใหม่ตัวแม่เป้งเนี่ย
ครับ
กว่าเขาจะแก่ตัวใช้เวลาค่อนปี
โอ
ที่จะผสมพันธุ์ได้
้
ผมมีโต๊ะตัวอย่าง3โต๊ะ
เราดูครับไปเฮ้ยพี่นี่ก็ใช้เวลานานมากเลยดิพี่
นานครับโต๊ะนี้ เป็นโต๊ะที่ไม่มีไข่มาเลย
อ๋อเหรอ
ทีแรกครับ
โหนี่เป็นใหญ่เลยนะคุณดูดิเป็นใหญ่เลยอ่ะตอนนี้ไม่มีไข่
ครับผม โต๊ะนี้เป็นโต๊ะที่ไม่มีไข่มาเลยทีแรกเลี้ยงมา3
กี่
เดือนแล้ว
3 เดือน
ก็ไม่มีไข่
ฮะเดี๋ยวหมายความว่าไง
<laughs> จะมีแต่ไข่ฝากของเขาก็คือไข่ที่เป็นตัวมด
ไข่อะไรนะครับ
ไข่ฝากเขาเรียกไข่ฝากใช่ครับ
เนี่ยไข่ฝาก เนี่ยครับโอ
ครับ
้
ไข่ที่เป็นตัวมดแดงก็จะเป็นอย่างนี้
จะเป็นไข่แบบเล็กๆอ๋อไข่ที่เขาเอาไปบริโภคกันอ่ะคือไข่แม่เป้งที่ต้องตัวใหญ่ๆแต่อันเนี้ยคือจะเป็นไข่เล็กๆแล้วหลังนี้มีไข่แม่เป้งไหมครับมีถ้าเราเห็นว่ามีแม่เป้งเงี้ยแสดงว่าจะมีไข่
ใช่ครับแล้วก็จะมีแต่มดแดง ใช่ไข่ใหญ่ ใช่ครับ รังนี้มีเป้ง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
อ่ะครับผม
รังนี้เป็นรังที่ผมเอามาที่มีไข่เป็นรังแรก
ครับ ครับ
ไข่แล้วก็แม่เป้งกำลังอ่อนๆอยู่
ครับผม
จนกลายแม่เป้งกลายเป็นแม่เป้งเกือบจะเป็นแม่เป้งแก่ตัว
ครับ ครับ
สีออกเขียวนิดหน่อย
ครับ
ยังไม่เขียวเต็มที่
ครับ
ระยะเวลา4 เดือน
ครับ
ยังไม่มีไข่
เหมือนกัน
รอเวลาแม่เป้งแก่ตัว มันมีอยู่ตรงนี้
อู้นี่เขาทำใหญ่เป็นสวยเลยเนอะดูดิเป็นสวยเลยครับ
ครับผม
ขวดเนี้ยสวยสุดดูดิเป็นชั้น
อันนั้นใช้กิ่งไม้ยัดเข้าไป
เนี่ยกิ่งนี้ก็ทำแต่ละรังเขาก็ทำรังไม่เหมือนกันนะพี่เนาะ
เลยอะ
ครับ
แต่ละสไตล์เลยอะ อันนี้คือแม่เป้งเนี่ยนี่ไงมีแม่เป้ง
ลังนี้จะมีแม่นางพญาหนึ่งเดียวจะได้พักเก็บมดแดงหน่อย
มีแม่เป้ง จะได้เก็บมดแดง พี่ถ่ายก่อน พี่ ผมเก็บว่าเดี๋ยวเอิร์ธไปถ่ายรูปก่อนเพราะมีคนมาถ่ายรูปหลายคน แต่ว่าทำไมรูปได้ถึงพักถ่ายรูปพี่บอกว่าเดี๋ยวเก็บมดแดงก่อน
ผมไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้เลย มันเป็นไปได้ยังไงผมไม่เคยคิดว่าจะมีวันนี้เลยที่คุณเดินมาเนี่ยไม่คิดไม่ฝันเลย
เดี๋ยวพี่เอิร์ธ
ไม่เคยคาดหวังในจุดนี้เลย
ต้องขอบคุณพี่ต้นกุลา
งง ตุ้งลา
ขอบคุณไปถึงพี่ต้นด้วยพี่สมเกียรติก็ไปยืน
ครับ
ต่อ
ของแท้
ทุกคนจะเรียกว่าไข่แต่ความจริงเขาเป็นตัวอ่อน
ไข่ เป็นตัวอ่อน
ตัวอ่อนของแม่เป้งเป็นตัวหนอน
อ๋อที่คนเขาเอาไปกินกันก็คือเป็นตัวอ่อนแม่เป้งเหรอ
ครับ
อ๋อ
เพราะบางคนถามว่าเอ้ยเขาไม่มีปากแล้วเขาโตขึ้นได้ยังไง
ครับผม
ตามจริงเขามีปากเพราะเขาไม่ใช่ไข่
อ๋อ
เขา
ไข่จริงๆมันอย่างนี้อุ้ยครับผม
ใช่ครับ ไข่จริงๆจะเล็กๆไข่ตัวนี้จะมีอายุประมาณ8
ครับผมไอ้ครับผม
วัน
8 วัน
ประมาณ8 ถึง 10 วันเขาจะ ฟักตัวออกมาเป็นตัวหนอนเล็ก
เนี่ยไข่
แม่เป้งต้องมีเยอะไหมคะ
ๆมีเท่ากับไข่ที่ผีไม่รู้จะว่ายังไงตัวแม่เป้งตัวเนี้ย
มีเท่ากับไข่เลย ครับ
คือนางพญา
แม่เป้งเนี่ยคือนางพญาแสดงว่านางพญาก็มีหลายตัวเงี้ยเหรอครับ
ครับแต่เป็นนางพญารอง
อ๋อแล้วมีนางพญาหลักหรือเหรอ
นางพญาหลักมีตัวเดียว
จริงป่ะผมเกิดมาไม่เคยเห็นอะ
ถ้าคุณโชคดีเท่านั้นคุณถึงจะได้มัน
เหรอแล้วในนี้มีไหมครับ
ไม่มี
ไม่มีมันเป็นยัง
มีตัวเดียว
แค่นั้นเลยเหรอ
มดแดงเขาจะ
ลุม
ลุมลากกันเลย
อ๋อ
จะมีหนึ่งเดียวเท่านั้น
อย่างเงี้ยไม่ใช่ที่อุ้ย
อย่างนี้อย่างนี้อันนี้เป็นนางพญารอง
แล้วเขา แล้วนางพญารองเนี่ยทำไมบางรังมีใหญ่บางรังไม่มีใหญ่
ก็
โอ้พี่
เขา สรุปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะทำทุกรังนั่นแหละครับ
ทุกรังก็จะต้องทำใหญ่ของเขาอ๋อ
ใช่เขาจะทำทุกรัง
แล้วตัวที่มีปีกนี่คืออะไรอะคะ
อุ้ย แล้วมันแล้ว ก็คือแม่เป้งหมดเลยเหรอเนี่ยคุณมาดูนี่
แม่เป้งใช่ครับ
แม่เป้งนี่คือเขาไม่ได้ตาย
แม่เป้งเขาจะแก่ตัวไปเรื่อยๆอ่อนอยู่เขายังอ่อนอยู่
อ๋อนี่ยังอ่อนอยู่
ครับ
แล้วเมื่อมันโตแล้วมันบินออกไปไหมครับ
ถ้าอยู่ธรรมชาติเขาบิน
อ๋อ
แต่ถ้าอยู่ธรรมชาติเขาจะบินออกไปนี่คือเหตุผลหนึ่งก็คือเขาอยู่ธรรมชาติศัตรูเขาอาจจะเยอะหน่อยก็คือนกถ้าเขาบินออกมานกกินเขามานั้น
อืม นกกิน
มีระยะไข่
ไข่ไหนพี่ชี้ตรงอันไหนอันไหนไข่อันไหนไข่อันไหน
แล้วก็ไข่จะเล็กมาก
ไข่อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะอันนี้ป่ะอันนี้ไข่ป่ะอันเนี้ย
ไม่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 ไข่จะเล็กเป็นเล็กจุดๆเลยคือระยะฟักไข่
นี่เล็กๆนี่ปะ
แสดงว่าที่เขาบอกว่า
ระยะไข่
ไปกินไข่มดแดงเนี่ยไปแป๊บนึง ไข่จริงๆ
<laughs> นี่คือไข่มดแดง
ไข่มดแดงจริงมันกิ่วเลยนะคุณนักกล้องดูดิ
ครับผม
อ่ะแล้วไงต่อครับ
ประมาณสัก8 วันเขาจะฟักเป็นตัวก็คือตัวอ่อนจะ
ครับ
เขาจะเรียกว่าตัวหนอน
ครับ
แต่เขาคงไม่ดิ้นเหมือนหนอนนะ
ครับผม
แล้ว
คุณเห็นไหมคุณสังเกตเลยมันจะเป็นเหมือน
ใหญ่
ใย ขาวขาวแบบเนี้ย
เขาจะสร้างใยเขาเองในขวด เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องเอาไม้หรือเอาอะไรเข้าไป ในรังเขาก็มีใย
ธรรมชาติ เขาจะมีใยอยู่
ครับผม
แต่เราไม่เห็นเพราะดอกไม้ใบไม้
อ๋อแต่เราไม่เห็นเพราะว่า
ครับ
มัน
ใบ
ใบไม้
มะม่วงใบอะไรมันก็จะติดอย่างนี้อยู่
ใช่ครับนี่คือแม่เป้งแต่เป็นแม่เป้งอ่อน
อุ้ย
แม่เป้งเกิดจากไข่ที่ใหญ่
คือ
พูดง่ายเป็นตัวอ่อนเป็นตัวอ่อนของแม่เป้ง
นี่เดี๋ยวตัวนี้นะ
พร้อมที่จะ
ผมชี้ไม่ได้อ่ะครับผม
กลายเป็นแม่เป้ง
ครับผม
แล้วแม่เป้งจะแก่ตัวไปอีกสักเพื่อที่จะผสมพันธุ์
ใครจะดูว่ามดแดงเนี่ยมีตัวผู้ตัวเมียดูยังไงตัวผู้ตัวเมียดูยังไงครับ
มดตัวผู้ เขาจะสร้างมดตัวผู้มาเพื่อไว้ผสมพันธุ์แล้วก็
อ่ะ แสดงว่าเราไม่ค่อยได้เห็นมดแดงตัวผู้
มดแดงตัวผู้เขาจะเกิดจากที่
ครับผม
เขาวางไข่เสร็จอะไรเรียบร้อยแล้วเขาจะเกิดหลัง
ครับผม
จะประมาณ หน้าฝนอะ
น้ำฝน
หน้าฝนนะเขาจะเกิดหลังเขาจะเกิดหลังไข่
มดแดงตัวผู้เป็นสีดำ
มี
ครับมี
และ
ปีก
ปีก
มีปีก
ครับเป็นแนวทางครับ
เป็นแนวทางครับผม
0934614291
ย้ำอีกครั้งครับ
0934614291
ส่งความสดชื่นจากสุรินทร์ครับขอให้ทุกคนสด
สดชื่น